ความตื่นเต้นอย่างหนึ่งของการเป็นหมอเนี่ยก็คือบางทีเนี่ยเราก็ไปเจอภาพ X-ray อะไรที่มันแบบไม่คิดว่าจะได้เจออะเดี๋ยวพาไปดู เคสแรกเนี่ยเป็นภาพ X-ray ท้องเด็กนะครับ ทุกคนคิดว่าอีเม็ดเม็ดนี่มันคืออะไรอะเม็ดมันขาวจั๊วะเลยเนาะในภาพ X-ray เนี่ยขาวกับกระดูกแบบนี้เนี่ยมันคือโลหะครับ น้องน้อยอายุแปดขวบเนี่ยกลืนแม่เหล็กเข้าไปครับสามสิบกว่าเม็ดเพราะคิดว่าเป็นลูกอม เห็นไหมแม่เหล็กติดกันอยู่ในท้องอ่ะต้องรีบส่งผ่าตัดด่วนครับอ่ะเคสต่อไป X-ray บริเวณช่องท้อง ดูออกไหมครับว่ามันคืออะไร เป็นแผงวงจรเนาะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ทุกคนครับมันคือมือถือคนไข้คนนี้เป็นนักโทษครับเขาพยายามที่จะซ่อนมือถือเข้าไปในคุก ก็เลยยัดเข้าไปในตู้เลยนะครับ แต่ว่าเอาออกมาไม่ได้เนาะอันนี้ก็ต้องผ่าออกนะครับอ่ะเคสที่สามเป็น X-ray ช่องท้องเหมือนกัน ดูออกไม่ยากเนาะว่ามันคือกุญแจนะครับ ทุกคนเห็นอีเงาดำๆก้อนๆที่มันต่อกันไหมครับ อันนั้นคือเงาของอากาศในลำไส้ คือนางกลืนกุญแจเข้าไปนั่นแหละ กลืนทำไมรู้ไหม นางไปเที่ยวครับ แล้วเพื่อนจะลากกลับบ้าน แต่นางไม่อยากกลับบ้าน ก็เลยกลืนกุญแจเข้าไปเลยครับ จะได้เข้าบ้านไม่ได้ เออ อ่ะเคสสุดท้ายของ อี พี นี้ X-ray ออกมาเห็นกรรไกรว่ะลองดู X-ray ด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ากรรไกรเนี่ยมันไปอยู่ในหลอดอาหาร มันจะมีกระดูกต้นคอเห็นไหม ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีท่อดำๆสองท่อ ท่อหน้าคือหลอดลม ท่อหลังคือหลอดอาหาร จำได้ไหมเคยเล่าไปแล้ว ประวัติคืออย่างนี้ครับ เด็กคุณคนจีนเนี่ยเขาเอากรรไกรมาแคะขี้ฟัน คนอย่างเอากรรไกรมาแคะขี้ฟันนี่วะ แล้วทีนี้เพื่อนนางอ่ะเล่าเรื่องตลกครับ แล้วนางขำ นางก็เฮิดครับ แล้วก็เผลอกลืนกรรไกรเข้าไป ฮีนอขำขนาดนั้นเลยเหรอแต่สุดท้ายแค่นี้ก็เอากรรไกรออกมาจนได้นะครับแถมเป็นแผลในหลอดอาหารนิดเดียวด้วยบุญบาป อ่ะพักก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อกัน อี พี สองนะ